มาพนมมืออธิษฐานนะนะครับจากขัตมาดนะจำปี อธิษฐานนะ พุทโธอรหัง
พุทโธอรหัง
อรหังพุทโธ
อรหังพุทโธ
ท้าวเวสสุวรรณโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
พุทโธอรหัง
พุทโธอรหัง
กัมมโตเมตัง
กัมมโตเมตัง
กัมมพันธนัง
กัมมพันธุนัง
จุติ
จุติ
จุตัง
จุตัง
อรหังจุติ
อรหังจุติ
จุติ
จุติ
จุตัง
จุตัง
อรหังจุติ
อรหังจุติ
จุติ
จุติ
จุตัง
จุตัง
อรหังจุติ
อรหังจุติ
โอเค ไหนไก่ มานะ พนมมืออธิษฐานเรียกลูกมานะที่อยู่ที่ลูกอ่ะที่อยู่นะ โอเคนี่ทูบนี่ทูบไปหนู อธิษฐานเรียกลูกมานี่นะเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เดี๋ยวเราบอกนะเอามา ได้นะ จับตาพนมมือนะเด็กดวงวิญญาณถ้าอยากไปเกิดเขาไม่จับร่างแม่นะพระที่เจ้าทางนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นะจงเปิดทางให้ดวงวิญญาณนะดวงจิตนะที่นางผู้นี้เคยทำแท้งมานะไอ้หนูถ้าอยากได้ผุดได้เกิดนะขอให้ลงมาจับร่างอมจงมาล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 งมาหนูลงมาลงมาหนูลงมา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 ลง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 ไปป่ะ
ไปอาจารย์
ไปนะ ไปแน่นะนะไปนะหนูนะ ไปผุดไปเกิดซะนะไม่ต้องมาจับลงร่างแม่นะตัดเวรตัดกรรมในภพชาตินี้แล้วก็ไปผุดไปเกิดซะนะหนูนะน้ำแดงไหม เอาน้ำแดงไหมเอาเปิดน้ำแดงขวดหนึ่งเปิดให้มันกินหน่อยไว้อ่ะนะ น้ำแดงนะน้ำแดงนะกินน้ำแดงก่อนแล้วกันนะหนูนะ ก่อนไปเกิดกินน้ำแดงไอ้หนูแหม น้ำแดง กินเข้าไป กินน้ำแดงไปนะน้ำแดงนะ น้ำแดง ไปนะไปผุดไปเกิดนะสัตว์เพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์นะเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะอย่าได้จองเวรนะแม่เลยนะถ้าเกิดว่าทำบุญได้ใครทำบุญได้ข้าพญายมราชนะทางเวรทางนี้นะหนตุสุตาผลตุยาตโยผลบุญที่พระเจ้าได้ทำนะก็ขอให้ส่งผลให้เปิดในภพภูมิที่ดีนะไม่ถอยมาจากร่างแม่นะไม่เจ็บไม่ปวดหลุดพ้นจากพันธนาการนะกรรมต่างๆนะขอให้ไปเกิดในคนที่พร้อมแล้วกันนะหนู อันนี้คือคนทำแท้งนะครับก็มาได้นะ ทำแท้งอะไรต่างๆนะครับ เคยทำแท้งมาอันนี้เอาเนี่ยเขาเรียกว่าเอาดินไปไว้ใต้ต้นโพนะเราพานไปไว้นะดินไว้ต้นโพ โอเค เอาไปเอาเท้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 ากูเหยียบไปเลยเอา เอาไปลูกไปแล้วนะค่อยอ่ะ ไปดูคลิปกันย้อนหลังเด้อ คิวต่อไปมาหรือกี่เปอร์เซ็นต์แบต